เอาเลย เตรียมกำเลย อันนี้คือเนินที่เรามาสร้างใหม่นะฮะ คือเนินทิ้งตัว เดี๋ยวเราจะลงตั้งแต่ตรงนี้ไปนะฮะ เนี่ยครับ โอ้ ไหว้ ไหว้ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย เดี๋ยวเราจะลงตั้งแต่ตรงนี้ไป แล้วขึ้นไปนู่น อ่ะ พร้อมแล้วไปเลย ไปโลด ทำใจ <laughs> มีทำใจด้วยเหรอ ไปยัง <laughs> เรียบร้อย โอ้ย ถ้าไอ้จันขนาดนั้นแล้วกูจะขนาดไหนวะน่ะ เรียบร้อย นะครับ อ้ายมาพอดีนะฮะ ไอ้จันหลอกแผนนะฮะ มีการยิ้วขึ้นนะครับ ก็คือจะเชือดอ้ายนะ เดี๋ยวมาดูอ้ายว่าจะขึ้นผ่านหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ว้า มันไปได้สบายอะ ไปได้สบายเฉยเลยอะ วันนั้นพระเอกเลยว่ะ พระเอกเลย
หันก่อ อันตึงบอกแล้วหน้ามันบ่ยก
หน้าไม่ยกเลยของอ้ายอะ
เออ
อ้ายส่งลูกปูนมาโล
เหรอ
ถ้าส่งให้มันได้นะ อีแจ๊กอะ
ลองดิ อ้ายลองส่งตรงนี้ดิ ส่งข้างล่างอะ
ส่งข้างนี้ได้
ไอ้จัน เอาใหม่ ไปส่งข้างบน
ส่งข้างบนนี่ก็บ่า
ไปเร็ว
จัน ลงมาเนาะ เบรกให้หน่อย บ่กองให้มันใกล้อยู่กึ่งกลางเนินนะ ยิงเร่งเลย
ไป ลอง
มันจะได้โวยป้นตัวนี้ไง
ไป ลอง
ถ้าคิงมาถึงตัวนี้มันก็รถคิงกำลังได้รอบมันแบบ
โอ้ อ้ายไม่ยกสักหน่อยเลยอะ ไม่มียกเลย
เอาให้มันยกสะ
ลวดเลย นะ อีขี่อี้หน่อย รถเฮีย งมมาตั๋วมาตังหน้าหน่อย
มันไปงมไม่ได้ละ กาไปถึงมันอี้อยู่ละ งมไอ้ยากอะ
ไป ลองเอามาใหม่ แก้ตัว เผื่อ
ใครอยู่ลายนี่ปะ
เผื่อทฤษฎีได้ เผื่อทฤษฎีของอ้ายมันได้
เลือดถ่ายวะอ้ายกะ
ถ่าย เนี่ยถ่ายอยู่เนี่ย ตอนนี้ก็ถ่ายอยู่
เนี่ย เนินเชือก
โอ้
หายอม
<laughs> ว่าผมว่าแอนไปเลยอะ ไม่ต้องประคองเลยของอ้าย
ไม่กี้ลงอะไรลงแล้วเนี่ย ตอนขึ้นได้แล้วลงแล้วเนี่ย
อ่ะ ก็ลงเนี่ย ลวดลงเลย ไป ขี่ไปอ้อมขึ้นนู่นนะ
ขึ้นน่ะกะ โอ้ ไปวางพุ่งให้ มีกระเป๋าพุ่นเหรอวะ
ขึ้นนี้ขึ้นได้ป่ะ ไอ้จันแก้ตัว อะยัง
โอ้ อันบ่ได้ก้า ฮะ ถ้าเบรกค้าง ถ้ามันเป็นอันไปตึกระวังเด้อ
เนี่ย มาขามเบรกเนี่ย
ตีออกก่อนบ่
นี่เขานะ ขามวะ
เบรกค้างฮะ แก้ไขเบรกก่อนนะฮะ อ่ะ ไหนเบรกตั้งแต่ตรงไหน ไอ้ว่าเบรกตรงนี้หน่อย
เบรกลงหั้นหน่อย มันต้องโวยล้ำไปอ่ะ
แล้วก็สวนขึ้นมาเลยเหรอ
เออ สวนเข้ามาเลย มือเนียนๆ หน่อย
มา เอาเลย เอาเลย โอ้ เออว่ะ
นี้ต่อไปนะครับ จะเป็นภาพกีฬามันๆ จากไอ้จั่นนะครับ พร้อมแล้วไปรับชมกันครับผม
ได้เฉยอะ โอ้โห โอ้ เออ
ยังมีมันยกนี่หน่อยอยู่ปะตา
เล่นที่บีบคัดนี่
เออ ไม่ได้บีบเหรอ ปุ่งมาให้
เฮ้ย นอน นอน เอา
เพื่อไม่พลาดนะครับ คลิปดีๆ นะฮะ อย่าลืมกด Subscribe กับกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับ